สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานหนุ่มเช่าเหรียญหลวงพ่อวัดดังเกิดเหตุรถชนรถพังยับแต่ตัวไม่เป็นไร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากลาดพร้าวกรุงเทพมหานครมาขอกราบไหว้ขอพรจากพระอธิการทวีทรัพย์สันตมโนเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามเกจิชื่อดังลำลูกกาเพื่อเป็นสิริมงคลซึ่งทางผู้ที่ศรัทธาได้เช่าวัตถุมงคลจากพระอาจารย์ทวีทรัพย์บูชาไปแล้วรวยทางเดียวรวยสุดขีดรวยแน่ๆอีกด้วยในขณะที่ทางด้านนายอรุพงษ์อุกจันทร์พนักงานบริษัทเอกชนได้เช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์เช่าไปแล้วมีประสบการณ์เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์จนคนคิดว่าต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนแต่แคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีบาดแผลหรือเจ็บหนักแต่อย่างใดสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์ได้มีพิธีบวงสรวงนำฤกษ์รุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์เก้าเก้าไมยราบสะกดทัพหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์โดยมีพระเถระอาจารย์นั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตทั้งหมดเจ็ดรูปหลวงพ่อพิมพ์ทรัพย์วัดสุวรรณหลวงพ่อทวีทรัพย์เจ้าอาวาสวัดนิเทศหลวงพ่อประหยัดวัดลำกระดานหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดลำกระดานหลวงพ่อเจ้าคุณวัดปรมัยหลวงพ่ออนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ